โอ้โห มันสลับสีด้วยนะที่จอ โอ้โห ครับ
Smiley face, E, J, R, L, J, Snow White, Smiley face, red, I,
ใครจะไปจำได้เนี่ย อันนี้ ใครมันจะไปจำได้ โอ้โอ
It broke.
โปรมันพัง มันจำไม่ได้ ใครจะไปจำได้คุณแม่
Splendid job. Mommy has decided to give you
รอบห้าเหรอเนี่ยอะไรวะเนี่ย ฆ่าอย่างเงี้ย จริงๆฆ่า จุด stop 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 เกือบตาย
Oh, it broke. That's no fun. For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you
อะไรเนี่ย
โอ้ เอาละเลเวล 5
ไอ้ question E ฮะ question E เฮ้ยมันจะลงมาแล้ว ให้ตายเถอะ question อยู่ไหนอะ question อยู่ไหนอะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาตกใจขึ้นมาตกใจ โอ้ my god
น่าเสียดายชะมัดเลย มันไม่สนุกเลยสักนิด แต่ก็เอาเถอะ อย่างน้อยนายก็ผ่านการทดสอบ งั้นเอานี่ไปตามที่ฉันสัญญา